สวัสดีค่ะพี่น้องทักทายกันยามค่ำค่ะ เอาบรรยากาศรอบทุ่งนายามค่ำมาฝากพี่ฝากน้อง ได้หยังกินแลงกันน้อจ้าโอ้ยเบิ่ง อีเกิ่งขึ้นตะเว็นท่านพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ กลางท้องไร่ท้องนาคือเก่าละจ้า กับช่องต้าวลูกตาล channel พี่น้อง นี่ล่ะค่ะ นี่มากินข้าวแลงนำกันค่ะพี่น้องเตยหุงข้าวเรียบร้อยแล้วแต่บ่มีข้าวเหนียวแต่อยากได้ข้าวเหนียวแต่บ่มีข้าวเหนียวจ้ะ พี่มิ้วไปไสล่ะ ไปแล้วติพี่น้องเขาไปสิไปเก็บยาง อ๋อแม่ยังบ่ทันได้ถามกันอยู่กับลูกก็ได้ ค่ะ มาพี่น้องมื้อนี้ ได้หยังกินข้าวแลงกัน พี่น้องได้หยังกินข้าวแลงกันได้จ้า มาได้ถะได้จานแล้วพี่น้องแต่ยกลงจากกันเตาเมื่อกี้แต่ลืมถ่ายพี่น้องจ๋า นะ สิมาถ่ายอยู่นี่แหละพี่น้องเบิ่ง ว่าได้หยังกินข้าวแลงกันเนาะ อืมเห็นบ่พี่น้อง ในหม้อโอ้ฮ้อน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  หอมห่วยๆอยู่จ้าพี่น้อง อึ๊บ อืม เตือนเอาะปลาซิวจ้า อิหยังเขาเอิ้นเอาะเด้อเนาะ หมกหม้อแหมจ้ะแต่บ่ได้หมกกัน อุ๊ย อายห่วยๆอยู่พี่น้องอ่า เอาะปลาซิวพี่น้องจ๋าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมากินข้าวแลงกันจ้ามื้อนี้เนาะ กับเมนูบ้านๆค่ะ เมนูบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะ ที่แรกแต่ว่าสิหมกอั่น หมกใส่ใบตองนะพี่น้องบัดนี้ บ่มีถ่าน บ่มีถ่านดังไฟก็เลยเอ้า อุหม้อก็ได้ดอกอุแบบเป็นน้ำอุจุแหมพี่น้องบ่เอาแห้งหลายแหมจ้ะ อุ้ย พี่น้อง ปลาซิวเอ่อ เตยเอาไว้นำยายนุ่ยแต่โดนแล้วพี่น้องจ๋าเตย เตยฟรีซไว้เนาะยายนุ่ยเลาล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาอั่น เอาขี้เอาหยังออกให้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ ก็เลยว่าอู้อยากกินหมกปลาซิวหอมหอมคือสิแซ่บแท้ ลืมถ่ายอั่น ให้พี่น้องเบิ่ง ตอนเฮ็ดแรกแรกพี่น้องจ๋าลืมคาว ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้อง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋าเอาเฮ็ดแนวกินกินบ้านๆเรา กับต้าวลูกตาลพี่น้องเพราะว่าพี่มิ้ว เพิ่นไป เก็บยางเนาะค่ะเพิ่นออกต่างจังหวัดไปเก็บยางพี่น้อง กินข้าวกับลูกตาลกินง่ายๆค่ะพี่น้องหมกปลาซิวลูกตาลเพิ่นมักกินแจ่วปลาทูเนาะเดี๋ยว สิเฮ็ดแจ่วปลาทูให้เพิ่นกินนำพี่น้อง ถ้ามากินข้าวแลงนำกันจ้าพี่น้องจ๋าไปไปกินข้าวแลงนำกันจ้ามื้อเนี่ยแซ่บๆพี่น้องมาจ้าพี่น้องจ๋ากินข้าวนำกันจ้าอุปลาซิวแซ่บๆจ้าพี่น้องมีพริกโดดพร้อมเด้อพี่น้องจ๋ากับข้าวเจ้าค่ะบ่มีข้าวเหนียวอยากได้ข้าวเหนียวกินกับร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะหอมๆมาเด้อบัดเนี้ยมาเด้อแซ่บๆนำกันจ้ะอันนี้ของอันนี้ของน้องลูกตาลต้าวลูกตาลอันนี้ของแม่จ้ะกินข้าวง่ายๆค่ะมื้อเนี้ยกับหมกปลาซิวจ้ะหมกหม้อกับอุปลาซิวนี่แหละพี่น้องมาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันจ้าบัดเนี้ยรอลูกตาลอยู่ค่ะพี่น้องลูกตาลเขียนการบ้านอยู่ยังบ่เสร็จแม่ก็เลยบอกว่าให้มากินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยเขียนต่ออืมพี่น้องอันปลาซิวโตงามๆจ้ะปลาซิวอ้าวโตงามแต่ใส่ช่องฟรีซไว้เด้อจ้าพี่น้องแต่ฟรีซฟรีซไว้แล้วซีลซีลถุงแล้วก็ใส่ฟรีซไว้จ้ะเนี่ยค่ะหมกหม้อหอมๆหอมอีหลีพี่น้องแซ่บพร้อมเบ้ยพู้นแหล้วญ้องเจ้าของแซ่บพร้อมก็แซ่บอีหลีเนาะพี่น้องผักอีตู่ก็ข้างบ้านเจ้าของนี่แหละพี่น้องผักคุณตู่จ้ะ
ยายสตังค์บอกว่าวันหลังค่อยมาเล่นใหม่
จ้ะอืมแซ่บพี่น้อง
เลิกเรียน
ใส่แต่ปลาร้ากับเอ่อผงนัวนิดหน่อยก็พอเด้อพี่น้อง
เรียนไปเล่นด้วยไหม
ได้ค่ะลูกมากินข้าวก่อนมาเร็วเดี๋ยวค่อยทำการบ้านต่อเร็วมาจ้ะพี่น้องกินข้าวแลงนำกันแซ่บๆค่ะหมกปลาซิวอุหม้อปลาซิวจ้ะอุหม้อปลาซิวแซ่บๆหอมๆโอ้ยหอมพี่น้องมาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันค่ะแลงนี้กับกับข้าวบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องเนาะกับข้าวบ้านนอกเฮาโอ้ขออภัยค่ะพี่น้องขออภัยเด้อพี่น้องเด้อกับข้าวบ้านๆเฮาค่ะบักพริกโดดกับปลาโตงามๆพี่น้องจ๋าอืมนี่มีน้ำน้อยๆนะพี่น้องโอ้ยแต่มักแบบแต่บ่มักแห้งหลายแหมจ้ะใบมะกรูดหอมๆพี่น้องมาจ้ะพี่น้องจ๋ามาค่ะแซ่บๆนำกันจ้ะอืม เตยบ่มีใบหอมใส่เด้อพี่น้อง เตยใส่หัวหอมแดงแทน หอมค่ะ กับอัน ทุบกระเทียมใส่ ยายนุ่ยล้างให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บให้อัน เอาขี้เอาหยังออกให้เรียบร้อยแล้วเตยซีนไว้เนาะพี่น้องเนาะ เตยแพ็คใส่ถุง เวลาอยากกินก็เอาออกมาเฮ็ดกินจั่งซี้ล่ะจ้ะ กินแบบบ้านนอกเราพี่น้อง อยากได้ข้าวเหนียวร้อนร้อนคุยเนาะ ลูกตาลบอกว่าเฮ็ดการบ้านก่อนยังบ่มากินนำ ผู้แม่ก็เลยกินผู้เดียวไปก่อนพี่น้องเอ้ย อืม ปลาซิวตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เนี่ยค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง หอม มันบ่ขมเพราะว่ายายนุ่ยเลาล้างทำความสะอาด เอาขี้ปลาซิวออกให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ มาค่ะ ขออนุญาตขอตัวกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จั่งค่อยพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พบกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ